ในพิธีรับไหว้นะคะ รับไหว้แบบไทยใช้พานธูปเทียนแพใหญ่ รับไหว้แบบจีนใช้การยกน้ำชา คนเหนือคนอีสานจะผูกข้อไม้ข้อมือล้วนคือการรับไหว้นะคะ เราก็จะเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นด้วยพิธีรับไหว้แบบไทยก่อนนะคะ เดี๋ยวครูแมวจะค่อยๆอธิบาย เมื่อถึงเวลาแล้วเราก็จะให้นะคะ เจ้าหน้าที่ก็ได้ปรับพื้นที่โซฟาเรียบร้อย ปรับหมุนส่วนใหญ่แล้ว เราก็จะจัดณห้องที่เดิมจุดทำพิธีมั่นนั่นแหละค่ะนะคะ จุดเดียวกันเพราะว่ามีฉากที่สวยงามมี backdrop มีป้ายชื่อมีอะไรที่สวยงามแล้ว เราก็จะจัดที่เดิม ฉะนั้นแค่หมุนโซฟาหมุนเก้าอี้ แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ทีมงานนะคะ ช่างภาพเขาดูมุมแล้ว เพียงพอแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเรานะคะ ทีมงาน organize หรือผู้ช่วยพิธีกรก็ประสานงาน ได้นำพานธูปเทียนมาวางนะคะ เบื้องหน้าด้านล่างนะคะคู่บ่าวสาวจะนั่งที่พื้นด้านล่างญาติผู้ใหญ่จะนั่งด้านบน เราจะกราบเรียนเชิญญาติผู้ใหญ่ขึ้นมาทีละสองท่านนะคะ มาทีละคู่นะคะ หากใครไม่มีคู่ก็ขึ้นมาเดี่ยวได้ไหมได้ ขึ้นมาทีละคนก็ได้เหรอคะครูแมวได้ค่ะนะคะ เพราะเขาไม่ปรารถนาจะถ่ายรูปคู่กับคนอื่นถูกไหมคะเขาปรารถนาจะถ่ายถ่ายรูปคู่กันกับคู่บ่าวสาวแค่แค่คนเดียวพอนะคะ ไม่ได้ต้องการถ่ายภาพเป็นหมู่คณะ ฉะนั้นหรือบางทีเราจะกราบเรียนเชิญขึ้นมาเป็นคู่เพราะคู่สามีภรรยาก็ได้ แล้วสามคนได้ไหมคะ ได้สามคนพี่น้องอยากขึ้นมาเป็นครอบครัวเดียวกัน แล้วสี่คนได้ไหมคะ ได้ค่ะนะคะ ถ้าโซฟานั่งพอห้าคนได้ไหมถ้านั่งพอก็ได้ ได้หมดอ้าวแล้วตกลงเลขไหนที่เป็นเลขมงคล นะคะ ต้องบอกเลยว่าทุกเลขเป็นมงคลหมด การเชิญแขกขึ้นมานะคะ ก็อยู่ที่เราคุยกับเจ้าภาพ ว่าเราจะเชิญเป็นคู่ หรือเราจะเชิญเป็นขี้ได้หมดนะคะ ตัวเลขไหนก็เป็นสิริมงคลเพราะมาในงานมงคล เราต้องถ่ายทอดให้แขกผู้มาร่วมงานท่านได้รับรู้รับทราบร่วมกับเราว่างานในวันนี้เป็นสิริมงคล เนื่องจากมันเป็นวันมงคลของน้อง ฉะนั้นเรียกขึ้นมาทีละกี่คนก็ได้ บ้านหนูไม่ได้เรียกค่ะ บ้านหนูเชิญมาเป็นกลุ่มเลย แล้วก็ไม่ได้เอ่ยชื่อเลยได้ไหมได้เหมือนกันนะคะ ไม่มีปัญหา กี่คนก็ได้ไม่เรียกชื่อก็ได้ เรียกชื่อก็ได้ได้หมดนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ จากนั้น นะคะ เมื่อเตรียมพร้อมแล้วพิธีกรจะต้องมีรายชื่อ คู่บ่าวสาวจะต้องทำรายชื่อญาติผู้ใหญ่เข้าสู่พิธีรับไหว้ทางฝ่ายเจ้าสาวนะคะ บ้านเจ้าบ่าวก็ต้องทำรายชื่อญาติผู้ใหญ่ที่เข้าสู่พิธีรับไหว้ทางฝ่ายเจ้าบ่าวให้พิธีกรได้ประกาศ แล้วเอ่ยนามใครก่อนคะ ส่วนใหญ่แล้วเราเริ่มต้นที่บ้านเจ้าสาวก่อน เพราะนี่เป็นบ้านเธอ ญาติญาติก็เป็นเครือญาติของเธอ แล้วอีกอย่างเธอเป็นผู้หญิงให้เกียรติเธอ วันสำคัญครั้งเดียวในชีวิตลูกผู้หญิง ก็ต้องเป็นผู้หญิงก่อน ถูกไหมคะ เราก็เลยต้องเริ่มต้นที่บ้านเจ้าสาวก่อน เริ่มต้นบ้านเจ้าสาวแล้วใครก่อนล่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะนะคะพ่อแม่เจ้าสาวก่อนตามด้วยพ่อแม่เจ้าบ่าว เพราะศักดิ์ศรีท่านเท่ากันนะคะทำพ่อแม่ให้เสร็จทั้งสองฝ่าย จากนั้นจะเป็นญาติเจ้าสาวทั้งหมด แล้วถึงจะเป็นญาติเจ้าบ่าวทั้งหมดเลย นะคะใครตกหล่นก็ค่อยเพิ่มมาไม่เป็นไรใครจะแทรกชื่อเดี๋ยวค่อยแทรกทีหลังก็ไม่เป็นไรหากท่านมียศมีตำแหน่งใส่ให้เต็มนะคะเราก็จะพูดให้เต็มที่เลยนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะเริ่มต้นกระบวนการแรกนำพานธูปเทียนแพงวางตรงหน้านะคะคู่บ่าวสาวจะเริ่มต้นขั้นตอนที่หนึ่งกราบแทบเท้านะคะถ้าเป็นพ่อแม่กราบสามครั้งแบบแบมือถ้าเป็นญาติผู้ใหญ่ท่านอื่นกราบครั้งเดียวไม่แบมือ ในกรณีที่การกราบครั้งเดียวไม่แบมือนะคะปัจจุบันนี้ครูแมวก็จะทำให้บ่าวสาวเขาทำงานง่ายขึ้นไม่เหนื่อยมากขึ้นโดยการถ้าเป็นพ่อแม่จะขอให้เขากราบสามครั้งแบบแบมือแต่ญาติท่านอื่นๆปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาทุกคนที่มีรายชื่อนั้นให้เป็นการประนมมือไหว้แบบนี้ ก็ได้เหมือนกัน นะคะเขาจะได้ไม่ต้องก้มๆเงยๆแต่พ่อแม่เราสงวนสิทธิ์ให้ทำแบบนั้นสามครั้งแบบแบมือเพราะพ่อแม่คือใคร พ่อแม่คือพระอรหันต์ประจำบ้าน พระผู้ยิ่งใหญ่ของลูกการกราบพ่อกราบแม่เหมือนกราบพระนั้นเป็นสิ่งที่ลูกสมควรทำนะคะเราก็จะถ่ายทอดให้กับแขกที่มาร่วมงานได้ฟังร่วมกัน จากนั้นนะคะเมื่อกราบคุณพ่อคุณแม่เรียบร้อยแล้วนะคะเจ้าบ่าวนะคะจะเปิดถ้าครั้งแรกเลยเปิดกลวยพานธูปเทียนแพแล้วจากนั้นยกพานธูปเทียนแพเป็นหลักเจ้าสาวจะแตะประคองไปด้วยกันยกให้กับคุณพ่อคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่นะคะเปิดครั้งเดียวนะคะเปิดแล้วก็ค้างไว้ก็วางลงเป็นแบบนี้เลยนะคะเปิดแล้วก็ยกให้ท่านท่านจะแตะแล้วรับไว้แตะไว้เฉยๆแล้วท่านจะอวยพร เมื่ออวยพรเสร็จนะคะเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะวางพานลงที่เดิมแล้วก็ท่านก็จะได้มือมีมือที่ว่างไงคะนะคะให้วางพานลงก่อนแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็จะมอบซองหรือญาติผู้ใหญ่จะมอบซองให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเจ้าบ่าวจะเป็นผู้รับเงินจะส่งให้เจ้าสาวเจ้าสาวจะเป็นคนเก็บเงินหมายความว่าสามีหาเงินมาส่งให้ภรรยาเก็บเงินเก็บทองทำแบบนี้ก็มีความหมายในทางเป็นสิริมงคลเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยแล้วล่ะค่ะนะคะจากนั้นนะคะเมื่อรับเงินรับทองเก็บเงินเก็บทองไปที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนเจ้าสาวญาติเจ้าสาวก็จะได้ นำของชำร่วยมาส่งให้กับเราหรือเจ้าหน้าที่จะส่งของชำร่วยมาของรับไหว้มาเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะได้มอบของรับไหว้ให้ญาติผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ท่านนั้นนะคะเมื่อมอบให้ท่านแล้วถ่ายภาพร่วมกันช่างภาพจะบันทึกภาพถ่ายภาพร่วมกันแล้ว พิธีกรก็จะได้เอ่ยนามท่านต่อไปเป็นลำดับลำดับตามลำดับต่อไปนะคะก็เป็นแบบนี้จนวนลูปทำแบบนี้หมดเลยกราบนะคะยกพานเทียนแพท่านรับไว้ท่านอวยพรวางพานลงท่านจะมอบซองรับเงินรับทองจากท่านมอบของรับไหว้กับท่านถ่ายภาพเป็นแบบนี้วนลูปนะคะเจ้าหน้าที่หรือผู้ช่วยพิธีกรหรือ organize ต้องคอยกระซิบบ่าวสาวจนเขาจดจำได้แล้วนะคะจนเขาทำชำนาญแล้วเราถึงปลีกตัวออกไปแล้วเขาก็จะทำได้ด้วยตัวของเขาเองค่ะ นะคะเพียงเท่านี้เลยเป็นแบบนี้แล้วในกรณีนะคะอันนี้รับไหว้แบบไทยครูแมวคะในกรณีที่รับไหว้แบบจีนคือการยกน้ำชาทำยังไงคะทำแบบเดียวกันเลยค่ะจัดโซฟาเหมือนกันเลยค่ะแต่ว่าแบบจีนนี้อาจจะขึ้นทีละหนึ่งหรือทีละสองได้หมดขึ้นไปมากไปกว่านี้อาจจะไม่เหมาะเพราะการยกน้ำชาให้นะคะการจะยกยากส่วนใหญ่คนจีนจะขึ้นหากมาพร้อมคู่สมรสจะขึ้นสองท่านเลยพร้อมคู่สมรสแต่หากมาเพียงคนเดียวนะคะมาแล้วสมรสแล้วนะคะก็ขึ้นคนเดียวแต่เวลาจิบชาจิบสองสองถ้วยแทนคู่สมรสตัวเองเท่านั้นนะคะ จากนั้นนะคะเเมื่อยกเเมื่อเมื่อจะเริ่มต้นทำพิธีการบ่าวสาวก็นั่งเหมือนกันคนจีนนั้นฝ่ายชายนะคะจะนั่งด้านซ้ายฝ่ายหญิงจะนั่งด้านขวานะคะจะสลับกันสลับด้านนะคะจากนั้นนะคะเมื่อญาติผู้ใหญ่ท่านมาคุณพ่อคุณแม่นั่งลงแล้วเหมือนกันเลยบ่าวสาวจะกราบถ้าเป็นพ่อแม่สามครั้งแบบแบมือถ้าเป็นญาติผู้ใหญ่ใช้การประนมมือไหว้แบบนี้ก็ได้นะคะเมื่อกราบท่านแล้วนะคะก็จะยกน้ำชาให้กับท่านท่านจะจิบนะคะจิบคนจีนจะจิบชาไม่ใช่ดื่มจนหมดจิบชานะคะให้เหลือกินเหลือเก็บเหลือกินเหลือใช้ชาเราจะดื่มไม่หมดเราจะใช้การจิบระวางเพื่อเป็นในว่าเหลือกินเหลือเก็บเหลือกินเหลือใช้ไปถึงชั่วลูกชั่วหลานค่ะนะคะเมื่อมอบให้เรียบร้อยท่านจิบเรียบร้อยแล้วท่านจะมอบซองมาให้เหมือนกันเลยเจ้าบ่าวจะรับไว้ส่งให้เจ้าสาวนะคะส่งถ้วยชาคืนเพื่อนหรือว่าคืนเจ้าหน้าที่ให้เขาได้ เปลี่ยนถ้วยชานะคะทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้น เจ้าบ่าวนะคะหรือว่าเจ้าสาวก็ตามก็จะรับของรับไหว้หรือของที่เตรียมไว้ที่จะมอบให้กับญาติผู้ใหญ่ท่านมาในพิธีรับไหว้ทางภาคเหนือหรืออีสานนะคะก็จะมีการผูกข้อไม้ข้อมือทางเหนืออีสานผูกข้อไม้ข้อมือนั้นท่านก็ยังมีพานบายสีนะคะอาจจะเป็นบายสีห้าชั้นเจ็ดชั้นเก้าชั้นสุดแล้วแต่ความต้องการของครอบครัวในการทำบายสีสู่ขวัญของคนทางภาคอีสานในพิธีแต่งงานนั้นนะคะท่านก็จะมีสายสิญจน์ วางบนพานบายสีนี้ด้วยแล้วก็จะมีหมอขวัญมาทำพิธีอย่างเป็นทางการปัจจุบันนี้นะคะเราก็ย่อกระชับลงว่าขอแค่ผูกข้อไม้ข้อมือนะคะลูกค้าบางคนคู่บ่าวสาวบางคู่ก็แค่อยากให้ทำให้ถูกต้องตามธรรมเนียมประเพณีเท่านั้นเองมีการผูกข้อไม้ข้อมือกันในพังภาคอีสานเท่านั้นเองทำได้ไหมทำได้นะคะก็แค่เจ้าหน้าที่ได้เตรียมสายสิญจน์ไม่อย่างนั้นครอบครัวที่บ้านก็ต้องเตรียมสายสิญจน์กันเองนะคะได้สายสิญจน์ที่อยู่ในงานมงคลของเขาเองนั่นแหละมาพันนะคะมามาฟั่นให้เป็นสายสิญจน์ที่สำหรับผูกได้ จากนั้นนะคะเราต้องนำนะคะพานธูปเทียนแพใหญ่นี้แหละมาเป็นแทนพานบายสีได้โดยการนำสายสิญจน์นั้นพาดสองฝั่ง พาดสองฝั่งแล้วก็คู่บ่าวสาวจะยกพานธูปเทียนแพเหมือนกันเลยกราบก่อนและยกพานเทียนแพให้พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ท่านแต่อวยพรเสร็จท่านก็จะหยิบสายสิญจน์ขึ้นมาบ่าวสาวก็จะวางลงท่านก็จะผูกข้อไม้ข้อมือให้เจ้าสาวผูกให้เจ้าบ่าวเป็นแบบนี้จากนั้นท่านจะมอบซองเป็นทุนให้กับเจ้าบ่าวมาสร้างเนื้อสร้างตัวให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวมาสร้างเนื้อสร้างตัวโดยการส่งให้กับเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวรับซองมาจะส่งให้เจ้าสาวนะคะสามีหาเงินมาส่งให้ภรรยาเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อเป็นแบบนั้นเรียบร้อยแล้วก็จะรับของรับไหว้จากเพื่อนเจ้าสาวที่คอยส่งให้หรือญาติหรือเจ้าหน้าที่ก็ตามรับมาเสร็จก็ส่งคืนนะคะมอบให้กับญาติผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่เป็นการกราบขอบพระคุณเรียกว่าของรับไหว้หรือของไหว้ผู้ใหญ่ค่ะแบบเดียวกันนี่ก็คือประเพณีการรับไหว้เป็นการแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนให้รู้จักผู้ใหญ่รู้จักเด็กเป็นการแสดงนะคะความการคารวะแนะนำตนให้รู้จักญาติทั้งสองฝ่ายขึ้นอยู่กับประเพณีนิยมของครอบครัวว่าท่านปรารถนาจะทำประเพณีแบบไทยประเพณีแบบจีนหรือจะผูกข้อไม้ข้อมือแบบทางเหนืออีสานก็ย่อมทำได้ค่ะ